สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ RaiSanTonPui นะครับ วันนี้เรามาพบ เยี่ยมชมเพื่อนบ้านเราเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ RaiSanTonPui พาท่านมาที่วิสาหกิจชุมชนกลุ่มทอผ้าเย็บผ้าบ้านศาลาเชิงดอยนะครับ ซึ่งห่างจาก RaiSanTonPui ประมาณ 2-3 กิโลเท่านั้นเองนะครับ วันนี้ทำไมเราถึงมาที่นี่นะครับ เพราะว่าเราร่วมกับทางวิสาหกิจชุมชนนะครับ ตอนนี้เราเริ่มเตรียมตัวผลิต ข้าวชุดของขวัญนะครับ ร่วมกับกระเป๋าผ้าและก็งานหัตถกรรมชุมชนนะครับ วันนี้ไม่รู้เรามาสร้างความ งานหรือว่ามาสร้างความวุ่นวายให้กับที่นี่นะครับตอนนี้เราเข้าไปพบกับทางพี่วีซึ่งเป็นหัวหน้าวิสาหกิจชุมชนที่นี่นะครับ วันนี้ตอนนี้เราเริ่มทำงานไปได้ระดับหนึ่งแล้ว เตรียมงานได้ประมาณ เดือน 2 เดือนแล้วนะครับ ตอนนี้พี่วีกำลังเตรียมตัวนะครับ ผ้าที่เรามีอยู่นะครับ พี่วีครับหนึ่งชิ้นนี่ใช้วิธีการทำงานมือครับ
20 นาทีจ้ะ
20 นาทีเนาะ20 นาทีได้กระเป๋าใบหนึ่งนะตอนนี้ปีนี้เราทำกระเป๋าอยู่ 2 แบบนะครับ เป็นแบบแรกก็จะเป็นแบบที่คลาสสิกนิดนึงนะครับ กระเป๋ารุ่นที่เป็นกระเป๋าคลาสสิกนะครับ แล้วก็ รุ่นนี้จะเป็นกระเป๋าคลาสสิกนะครับ ก็ สามารถที่จะใช้ตอนนี้เราคุยกับพี่วีตะกี้นี้นะครับ เห็นว่าพี่วีจะเห็นว่าตรงนี้ เดี๋ยวเราจะเย็บตรงนี้ลึกเข้าไปหามน้อยนะครับพี่วี
เจ้า
นะครับเราจะได้ใส่พวก มือถือได้นะครับ สาวๆเขาใช้ชอบใส่มือถือใช้กระเป๋าตังค์เขาจะถืออย่างนี้ได้นะครับ แบบนี้จะเป็นคลาสสิกนิดนึงนะครับ แล้วก็ใช้ดีไซน์เป็นกระเป๋าหนังได้ด้วยนะครับ มีแบบที่2นะครับ ซึ่ง ปีนี้คลาสสิกมากเลย แล้วคุยกับพี่วีกับพี่น้อมแกบอกว่าอันนี้เป็น กระเช้า <laughs> เสื้อคอกระเช้าเด็กหรือเปล่า เป็นแบบนี้นะครับ แต่จริงๆไม่ใช่นะครับ ตอนนี้กำลังเป็น trendy มาก เป็นกระเป๋าที่ฮิตมากนะครับ แล้วเราเป็นงานหัตถกรรมที่ทำใบต่อใบนะครับ เพราะว่าเป็นงานที่หัตถกรรมมือที่นี่เลยนะครับ แล้วก็เริ่มทำอันนี้เป็นกระเป๋าที่เป็นเรียกว่า Japanese knot นะครับ วิธีการใช้ก็ใช้แบบนี้ นะครับ สาวสาวๆก็สามารถถืออย่างนี้ได้นะครับ จะใส่กระเป๋าตังค์ใส่มือถือเดินช้อปปิ้งได้เลยนะครับ แล้วก็ อีกอันนึงซึ่งผ้าเราจะค่อนข้างหลากหลายนิดนึง อันนี้เขาเรียกว่าเป็นผ้าพิมพ์ลายนะครับ เป็นงานหัตถกรรมจากเชียงใหม่นะครับ เราก็จะเห็นว่าเป็นผ้าพิมพ์ลายที่ตอนนี้กำลังฮิตมากเลยสำหรับที่ให้ดูเป็นด้านหนึ่งเป็น look Japanese นิดนึงและอีกด้านหนึ่งจะ look เป็นเชียงรายนิดนึงนะครับ เพราะว่าถ้าเราสังเกตเห็นนะครับ ผมเอายกตัวอย่างนี้เลยวันนี้ที่พีทำได้เยอะมากแล้วนะครับ ด้านหนึ่งจะรู้สึกเป็น Japanese นิดนึงอีกด้านหนึ่งเราจะเห็นว่าเป็น งานที่เป็นผ้าขาวม้านะครับ แล้วก็หลากสีสันนะครับ เนื่องจาก ทำตามศิลปินสองท่านนี้นะครับ ก็จะเห็นว่าลายก็จะหลากหลายไปเรื่อยๆ ก็จะสีสันนะครับ บางท่านก็จะได้สีที่ ไม่ได้มีแบบเดียว รูปแบบเดียวนะครับ เราก็มีโลโก้ท่านRaiSanTonPuiตรงนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้เราจัด ทำได้ประมาณเดือนหนึ่งแล้วซึ่งวันหนึ่งจะทำได้ประมาณ30ใบนะครับ30ใบ30ใบก็ได้ในปีนี้เดี๋ยวช่วงปีใหม่ได้แค่2ไม่ถึง2เดือนแล้วฉะนั้นเราก็จะมีออเดอร์ได้ประมาณพันกว่าใบเท่านั้นเองนะครับ ก็จะเห็นว่า เราเห็นทำเป็นรูปแบบแบบนี้นะครับ วันนี้ปีนี้นะครับ แล้วก็จากนั้น ปีนี้จะเห็นว่าทางกลุ่มก็เร่งมือเต็มที่แล้วก็เริ่มหาคนมาช่วยทำเพราะว่าเป็นงานที่ เย็บ งานหัตถกรรมจริง ๆ เลย แล้วก็ออกแบบแล้วก็ทำใบต่อใบเลย ฉะนั้นปีนี้นะครับท่านใดที่กำลังมองหานะครับ ของขวัญที่จะมอบให้กับที่จะมอบความสุขรอบรอยยิ้ม ตั้งแต่คนที่ท่านรักนะครับ มอบรอยยิ้มสำหรับคนที่เรามอบให้แล้วก็มอบรอยยิ้มให้กับที่ชุมชนด้วยดังนั้นก็ลองพิจารณาดูนะครับว่าจะเป็นกระเป๋าจากร่วมจากวิสาหกิจชุมชนแล้วก็ร่วมกับสันต้นปุ๋ยในฉะนั้นวันนี้ รายงานเพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็ขอให้ท่าน เริ่มร่วมส่งความสุขความ ส่งรอยยิ้มในช่วงปีใหม่ที่กำลังจะมาถึงนี้ สวัสดีครับ